สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์ดวงรายวันนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใบที่หนึ่ง สามไม้เท้านะคะ บ่งบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะ สามไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะอยู่ในเรื่องของการวางแผนงาน การวางโครงการนะคะ การมีไอเดียโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ เป็นในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์โครงการใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้เรียกว่ามีความฝันมีความทะเยอทะยานที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์อ่ะก็เรียกว่าชิลๆสบายๆนะคะ หน้าที่การงานวันนี้ไม่ได้หนักไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคะ เรียกว่าบางคนทำงานไปนะคะ ท่องเที่ยวเดินทางไปด้วยในตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าการงานประสบผลสำเร็จดี บางคนอาจจะแบบกำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้การเงินนะคะ ก็เรียกว่าหามากจ่ายมากได้มาจ่ายไปนะคะ เจ็ดถ้วยเนาะ เดอะฟูนะคะ ก็เรียกว่าใช้เงินเก่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช้อปปิ้งนะคะ ซื้อข้าวของสิ่งต่างๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงาม ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ควรจะรู้จักรัดเข็มขัดให้กับตัวเองสักนิดนึงนะคะ ความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ บางคนแบบเออมัน มันมีไพ่ถ้วย The Fool นะเนาะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆกับความรักนะคะ หรืออาจจะแบบกำลัง ต้องระวังในเรื่องของปัญหากิ๊กปัญหารักสามเศร้าด้วยนะ คนโสดนะคะ ไอ้คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ บางคนมักจะชอบจับผิดคนรัก ไม่ค่อยไว้วางใจคนรักนะคะ ในช่วงนี้นะ คนโสดนะคะ ก็เรียกว่ารักสนุกยังไม่ผูกพันนะคะ เรียกว่ามีความรักที่หลากหลาย มีความรักไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ อาจจะเกิดการเคล็ดขัดยอกได้ เคล็ดขัดยอกได้นะคะ ในช่วงนี้เก้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้มีความลังเลกับสับสนกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่ก็เรียกว่าเขาก็รักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์พยายามที่จะซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้มีสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะ แต่เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่งดาบนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะหนึ่งดาบเป็นไพ่ของความมุ่งมานะอุตสาหะความเพียรพยายามการต่อสู้การฝ่าฟันนั่นเองนะคะ เรียกว่าขอให้เราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะ สิ่งต่างๆนะคะ สิ่งดีๆรอเราอยู่แน่นอนค่ะ ใบที่สองสิบไม้เท้างานหนักงานเหนื่อยความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ ในช่วงนี้นะแบกภาระหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองนะคะ ห้าดาบก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ ความกังวลใจทุกข์ทรมานใจนะคะ อาจจะรู้สึกกดดันนะคะ กับสิ่งแวดล้อมกับคนรอบข้าง รวมถึงช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันไม่เข้าใจกันนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานด้วยนะคะ การค้าการขายก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการช่วงชิงตัดหน้ากันเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าขอให้เราใจเย็นนะคะ ให้ทำงานด้วยความมีสติด้วยความรอบคอบนะคะ การเงินก็เรียกว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะห้าดาบนะ เรียกว่าบางคนอาจจะกำลังถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะในช่วงนี้นะ ในเรื่องของความรักก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะเกิดการไม่เข้าใจกันการทะเลาะกันการมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะคะ รวมถึงนะคะ คนมีคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า จะจะมองไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่ากระดูกเข่าข้อการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ราชินีถ้วยก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์จะทำอะไรมีความรอบคอบนะคะนะ เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรโดยผีผามนะคะ ช่วงนี้เนาะราชินีถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ามองในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะกำลังคิดกำลังทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าให้หันมาเอาอกเอาใจดูแลใส่ใจกันดีกว่านะคะ แทนที่จะมานั่งจับผิดกันนะคะนะเพื่อความรักที่จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์โชคลาภลอยไม่มีนะคะหนึ่งดาบเนาะก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะหนึ่ง สอง สามคนเกิดวันอังคารนะคะหกถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นในเรื่องของ การได้พบปะนะคะญาติพี่น้องบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะหกถ้วยก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานก็สามารถไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้นะคะ ในช่วงนี้นะเด็กถือถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะทำอะไรให้มีสติให้มีความรอบคอบให้ใจเย็นสักนิดนึงนะคะ รวมถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหาสิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยก็เรียกว่าเป็นเด็กที่มีสมาธิเนาะเพราะฉะนั้นมักจะอยู่อะไร กับอะไรที่แบบนานๆได้นะคะในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการศึกษาหาวิชาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะสองถ้วยก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นั่นเองนะคะในช่วงนี้นะในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะคนเกิดวันอังคารนะการเงินก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะแต่คนเกิดวันอังคารกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะซื้อความสุขให้ตัวเองให้คนรักให้ครอบครัวเป็นหลักนั่นเองนะคะหมดหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ได้นะคะ ในเรื่องของความรักก็เรียกว่ามีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นความรักที่ต่างวัยได้นะคะในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นสักนิดนึงนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ The World นะคะก็เรียกว่าดวงดีมีโชคมีลาภมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคนเกิดวันอังคารดวงมีโชคมีลาภนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะโดดเด่นทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนะคะโชคลาภลอยนะคะมีกับเด็กนะคะกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะรวมถึงอาจจะเป็นตัวเลขเก่าๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะหนึ่ง สอง สามคนเกิดวันพุธนะคะเด็กถือดาบก็เรียกว่ามีเรื่องให้ต้องกังวลใจว้าวุ่นใจสับสนลังเลหัวร้อนใจร้อนสักนิดนึงนะคะก็เรียกว่าวันนี้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะเดี๋ยวจะเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะเดอะสตาร์ก็เรียกว่าให้มีความสุขุมให้มีความรอบคอบรอบคอบนะคะให้ใจเย็นสักนิดนึงนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธก็เรียกว่ามีความฝันมีความหวังนะคะนะกับมีความหวังกับสิ่งที่รอคอยอยู่นั่นเองนะคะ หกเหรียญก็เรียกว่าดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูเราดีนะคะแต่บุตรบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้สักนิดนึงนะคะในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานั่นเองหกเหรียญแต่ก็เรียกว่ายังมีมาให้หมุนอยู่ตลอดนะคะ มีโอกาสที่จะแบบคนอื่นมาหยิบมายืมเงินเราได้ด้วยนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธวันนี้นะคะหกเหรียญนะคะอาจจะมีในเรื่องของงานบุญนะคะนะงานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานทำบุญถวายสังฆทานได้นะคะในช่วงนี้ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอาจจะเกิดคำพูดที่ขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะคะแต่ก็เรียกว่าจะกลับมาคืนดีกันในทุกๆครั้งนั่นเองนะคะสุขภาพนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของแหลมของมีคมนะคะรวมถึง ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการเคล็ดขัดยอกได้นะคะนะมือมือเป็นเหน็บเป็นมือมือชาเท้าชาเป็นเหน็บชาเป็นตะคริวได้นะคะคนเกิดวันพุธนะหกเหรียญเรียกว่าคนเกิดวันพุธดวงยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะสี่ไม้เท้านะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานหลายสิ่งหลายอย่างยังมีความมั่นคงดีนะคะแต่ใครบางคนช่วงนี้อาจจะอยากโยกย้ายที่อยู่อาศัยอยากเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยได้นะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเรานั่นเองนะคะโชคลาภนะคะถามว่าคนเกิดวันพุธมีไหมโชคลาภหกเหรียญนะคะก็เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับแนะนำให้ทำบุญก่อนนะคะแล้วดวงจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะหนึ่ง สอง สามคนเกิดวันพฤหัสนะคะสี่ดาบนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือเดินทางไปงานอวมงคลได้ด้วยเช่นกันนะคะสี่ดาบก็เรียกว่าเป็นในเรื่องของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะสี่ดาบสี่ถ้วยก็เรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจอึดอัดใจนะคะ บางคนเหนื่อยกับงานเบื่องานอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ ในช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะ คนเกิดวันพุธคำพูดคำเจรจาการติดต่อนะคะ อาจจะเกิดการไม่เข้าใจกัน การทะเลาะกันหรือว่าเราอาจจะหวังในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างจะมากเกินไปนั่นเองนะคะทำให้เราอาจจะอยู่ในช่วงของการผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรที่แบบมันเกินมันเกินตัวเลยเนาะเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ The Lover การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายนะคะ ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะพูดจาให้ไพเราะให้น่าฟังเข้าไว้นะคะ ในวันนี้นะการเงินก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะนะช่วงนี้อาจจะหมดไปกับเรียกว่ายังไงล่ะ เอ่ออาจจะหมดไปกับการดูแลคนป่วยคนไม่สบายภายในบ้านได้นะคะ อาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังใช้เงินเกินตัวได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสความรักก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะเกิดความหงุดหงิดใจนะคะ รวมถึงบางคนใครใครบางคนนะคะ มักจะขี้งอนเนาะงอนเพื่อที่จะให้แฟนง้อเพื่อที่จะให้แฟนเอาอกเอาใจนั่นเองนะคะ The Lover ว่ะบางทีมันอยู่ในช่วงของการที่แบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆหรือเปล่านะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสหาคู่รักหาคู่ครองยากหาคนถูกใจยากนะคะนะโสดนานแต่งงานช้าได้นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะ ปวด ปวดท้องปวดประจำเดือนโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากช่องฟันได้นะคะ กระดูกเข่าข้อการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าดวงดีมีโชคมีลาภนะคะ มีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารบัตรเครดิตสิ่งต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้อย่าลืมบวกเพิ่มบวกนะคะ เพิ่มแล้วก็ลดด้วยนะคะนะ มีโชคอยู่นะคะนะ แต่ก็เรียกว่ามักจะได้โชคจากคู่รักจาก จากคู่ครองหรือว่าจากบุคคลอื่นนะคะนะลองลองตัวเราไม่ค่อยมีโชคนะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะคะ แต่ใครที่รอในเรื่องของการเงินอยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะหกดาบนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสบางสิ่งบางอย่างต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยก่อนนะคะหกดาบนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะสามถ้วยงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ งานบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ในช่วงนี้สามถ้วยเป็นในเรื่องของการพบปะนะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องพบอยู่กับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะสามถ้วยก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคะจะได้รับความร่วมมือกับคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะในช่วงนี้การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะก็เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใครบางคนนะคะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะรวมถึงการค้าการขายนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะใครบางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงนี้แต่คนเกิดวันศุกร์กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็เรียกว่ามีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีอาจจะทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะนะบางทีถ้าเปิดเผื่อมันมีปัญหาหนักๆก็เรียกว่า เวลานะคะจะช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างให้ชัดเจนขึ้นได้นะคะในช่วงนี้นะคะสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะในช่วงนี้นะราชินีเหรียญนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามานะคะนะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะในช่วงนี้นะราชินีเหรียญนะคะก็เรียกว่าความรักบางคนอาจจะรู้สึกว่าง้อยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจได้นะคะในช่วงนี้แต่คนเกิดวันศุกร์โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่ชอบในการเสี่ยงโชคนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นก็เรียกว่าเสี่ยงโชคได้นะคะในช่วงนี้นะจ๊ะคนเกิดวันศุกร์ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่ง สอง สามคนเกิดวันเสาร์นะคะราชินีถ้วยอาหารการกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆเรียกว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะคนเกิดวันเสาร์นะราชินีดาบก็เรียกว่าหน้าที่การงานต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะแต่ก็เรียกว่าไม่เกินความรู้ความสามารถของคนเกิดวันเสาร์แน่นอนนะคะเด็กถือไม้เท้าก็เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะหน้าที่การงานวันนี้นะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยงานบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องลงมือไปเป็นคนจัดการไปเป็นคนบริหารหรือว่าทำเองนะคะในวันนี้นะคะแต่ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะการเงินก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะในช่วงนี้แต่ก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะคนเกิดวันเสาร์นะความรักโดยรวมแล้วมีความสุขดีนะคะนะราชินีถ้วยบางคนได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านเป็นอย่างดีนะคะในช่วงนี้นะคนโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะกำลังรอคอยความรักรอคอยคนดีๆที่จะเข้ามาได้นะคะนะในเรื่องของสุขภาพโดยรวมแล้วก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อ่ะขอโทษติดมาสองใบหกถ้วยนะคะหกเหรียญนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะหก หกเหรียญยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะดวงคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็เรียกว่าหมั่นทำบุญหมั่นทำสิ่งดีๆนะคะแล้วเราจะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะรวมถึงใครบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปหยิบไปยืมเงินนะคะจากคนรู้จักนะคะหรือว่าคนอื่นอาจจะมาหยิบมายืมเงินเราได้ด้วยเช่นกันนะคะหกเหรียญเป็นในเรื่องของการทำบุญการให้ทานนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ถามว่าดวงมีโชคมีลาภไหมมีนะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะนะอย่าเสี่ยงโชคเยอะก็แล้วกันนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันนี้นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ